สาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาว
ปล่อยมาแล้วครับสำหรับเพลง อ่าเพชรเศร้าดินผู้ใดได้ฟังเนี่ยครับ แต่สำหรับแอดได้ฟังแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าเป็นยังไงครับเพลงนี้ ตอนนี้ขณะนี้อยู่ ติดมาแรงบ่ก่อนอื่นก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงและสวัสดีอีหลาวอิงครับผมวันนี้มาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เขามีความเคลื่อนไหวมาฝากพี่น้องอีกครับนั่นก็คือ เพลงเพชรเศร้าดินพี่น้องก่อนอื่นเขาจะไปฟัง รายละเอียดของเพลง เพชรเศร้าดินตอนนี้เขามาพูดถึง หนังคายอ้อกันครับหนังคายอ้อตอนนี้กระแสยังแรงครับ ยังแรงเพราะว่าได้การสนับสนุนจาก แฟนๆ เอฟ ซี ฉะนั้นแฟนๆ เอฟ ซี เขาต้องสนับสนุนต่อไปครับ ก็เข้าไปเบิ่งได้เรื่อยๆพี่น้องผู้ใดติดใจก็เข้าไปเบิ่งอีกเข้าไปได้เบิ่งเรื่อยๆบ่ต้องว่า ห้าสิบล้านหกสิบล้านแล้วเข้าไปเบิ่ง เขาต้องสร้างประวัติศาสตร์โดยหนังเรื่องสร้างด้วยบอสโจยมนินทร์ ให้ได้ร้อยล้านขึ้นพี่น้องผมว่าเชื่อมา เอฟ ซี คงจะสนับสนุนให้การต้อนรับแบบแนวนี้ตลอดไป ให้ได้ว่าเลยว่าบอสโจยมนินทร์นี่ สร้างหนังร้อยล้านขึ้นอีหลาเฮา ก็จะได้เว้าบ่ผิดว่าสภาพพ่อจับเงินร้อยล้านพันล้านเนาะพี่น้อง เอาล่ะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนังเพลงเศร้าดินว่าเป็นจังได สำหรับหนังเพลงเศร้าดินนะพี่น้องถือว่ามวนอีกเพลงหนึ่งครับมวนสุดสำหรับผมฟังแล้วเสียงอีหลามาเต็มอีหลีเพลงนี้ น้องเป็นเพลงซ่าที่สามารถเล่นเสียงได้และก็สามารถเค้นเสียงออกได้อย่างเพราะเพราะมาก แล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่ก็เข้ากับชีวิตของน้องครับพี่น้อง พูดถึงชีวิตเข้ากับหมอกับอีหลาอีเฮาอย่างโดยตรง เป็นอย่างคือวางสั่นพี่น้อง การเล่าเรื่องของเพลงนี้มาจากการแบบว่า แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงเด็กน้อยคนหนึ่งมาตามหาฝันแล้วมาจากดินแล้วก็ขึ้นไป เป็นเพชรพี่น้องค่ะลักษณะประมาณนั้นผู้ใดบ่ทันได้ฟัง ไปฟังเบิ่งนะครับเด้อ ม่วนมากเพราะมากสำหรับผมในสุดยอดว่าเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงซาที่เค้นได้เพราะได้มันบ่ได้เพลงเร็วเนาะพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะลงจังซั่นแต่เพลงนี้เป็นเพลงซาถอดทายถอดอารมณ์ได้ดีแล้วก็เสียงอีหลานี่มาเต็มสำหรับเพลงนี้พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันไปฟังไปฟังครับ ปังทั้งทั้งค่ายออกปังทั้งเพลงเสียงเพลงประกอบละครเออประกอบหนังพี่น้องเพชรเศร้าดิน สุดยอดครับสำหรับบอสโจเพิ่นเฮ็ดมานี่สุดยอดไม่ว่าจะเป็นหนังเพลง และก็การแต่งของโดยอ่า อาจารย์เก่าอีหล่าคือครู่ต่ำ นครินทร์พี่น้องครู่ต่ำนี่ก็ถือว่าแต่งเพลงได้ดีทีเดียวสำหรับเฮาที่เคยฟังมากะ ฝากทุกท่านสนับสนุนผมเชื่อว่าทุกท่านว่าแต่ของอีหล่าอีออกมานี่ สนับสนุนเบิดบ่แม่นหนังว่าแต่เพลง เนาะครับเนาะ คลิปนี้เก่าความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องว่าเพลงเศร้าดิน เพราะที่เพราะมากเลยสุดยอดดีๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าจะเอาข้อเคลื่อนไหวมาฝากพี่น้องไหมบ้านนอกอาจสอบบ่เก่งบ้านนอกอาจสอบบ่ปานใดกะ พยายามปรับปรุงฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแน่เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรแพงเกี่ยวกับอีหลามาฝากพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ